ใหม่จ้าใหม่ก่อนจ้าสวยๆก้มหัวด้วย
โอ้ ผู้งามไหมเนี่ย
เร็วๆ จ้าสวยๆก่อนเลย
มาแต่กรุงเทพเหรอคะ สวัสดีค่ะ ว้าย โยนเอา อุ๊ย ขนม ขนมปลานั่นอยู่บ้าน ขนมปลาอยู่บ้าน อยู่ในรถคันนั้นก็บ่มี ขนม เอ้ย
อย่ารถ รถ
รถ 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 ไม้ร้านต่ายพันธุ์ไม้ค่ะ ใหญ่มาก นู่นอีซื้อไปปลูกนะ จากอีบ่รู้อย่างอีซื้อต้นหยังคะ อันนี้คือต้นหน่อไม้เนอะ
สาระกำลังขึ้นน่ะนะ ค่ะ สาระที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้น่ะ
โอ้โห
ค่ะ มีอยู่เด้ต้นใหญ่หั่น
ส้มโอ อันนี้ต้นละจักบาทค่ะ
อันไหน
ส้มโอ เราไม่ได้ยิน เดี๋ยวค่อยมาถามราคา
บอกยังบอกไปยา
ลำไย
ใช่ที่เรื่องปิยพรนะ เรื่องนั้นน่ะนะ
ลำไย ต้นบักม่วง
นี่ต้นอินทนิลนะคะเนี่ย ต้นสีม่วง ดอกสีม่วง
อ๋อเหรอ
ใส่แถวนี้เลย
บ่มีคนค่อยซื้อเนอะ จนลากอย่างเลย
แถมตัวนี้นะ
มันนั่นบ่ครับ มัน
จักบาท ต้นละจักบาทนี่นะ
เอ๊ะ มันถอนฮากใหม่จะเข้าไปเลย
อินทนิล
โอ้ย คันผมตัดหมอเพิ่นเอาไปแล้วนะ หมอเพิ่นมาซื้อห้าหกเทื่อแล้ว หมอเพิ่นเอาไปปลูกเลย
โอ้ แล้วคันเฮาตัดฮากซะนี่ก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งบ่คะ
ต้องรอก่อน
รอก่อนครับ เอาไป ย่านมันเสียหายครับ
อ๋อ
แต่มันบ่ตาย ย่านใบหล่นครับ
บ่ตายแต่ใบหล่น
ให้มันเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงให้มันรอดก่อน
ให้เพิ่นเลี้ยงให้ก่อนติ
แล้วมื้อนั้นถอนไปต้นนั้นก็ยังมันตาย เอ็นยังมันใบหล่นแล้วก็แตกใหม่
ส้มโอ ทับทิมสยาม บักกอกน้ำ เลือกแล้วก็ขนมาเลยเหรอ มะปราง ละมุดกระปุกเนอะ ละมุด ละมุดเหรอนี่ สหาหู อ๋อ เออ มีรูป มีป้าย โอ้ เป็นฟาร์มที่ไฮเทคที่สุดในบ้านขอนแก่นนะคะ มีป้ายด้วยอ่ะ เอามังคุดนำเหรอ มันขึ้นเหรอ
เอาทุกอย่าง
ตึงจ่าย ลองกอง
เนี่ยต้นโพก็มี
มะพร้าวก็เอาไปเลยบ่ ต้นแค่นี้ปลูกได้หรือยังมะพร้าวนี่
ต้องให้ต้นใหญ่กว่านี้ไหม
นี่ไง มะพร้าวน้ำหอมเป็นม่อนทอง มีทุกต้นค่ะ อันนี้ฝรั่ง
โอ้ลำไย
ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะปลูกขึ้นหรือไม่ขึ้น อินทนิล 20 บาท
เอาตั้งเอาให้ <laughs> ไปถอนไปเห็นมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ จะอีปลูกอย่างแยกปลูกอันแนวกินได้นะค่ะ เมื่อกี้ปลูกดอกไม้กะละประพฤกษ์ไปตั้งเยอะ
เอาทุ่งก่อนนะ
มะพร้าวต้นเท่าไหร่คะเนี่ยพี่ตาย
บาท 80 บาท
มะพร้าว 80 บาท เอามะพร้าวจากต้นดีฮะ มันสามก็พอ
เนี่ยค่ะ ที่เป็นลูกน่ะ 80 แต่ถ้าที่พี่เลี้ยงแล้วนี่ 90 เนี่ย
เอา
เนี่ย
กับเปอร์เซ็นต์นั้นได้มันอีขึ้นหลายกว่า
อันนี้เลี้ยงแล้วเนี่ย
เออ เอาอันเลี้ยงไปเลยจ้ะ
เอาเลี้ยงก่อน
เอาเลี้ยงสามต้น
สามต้น
ค่ะ
เดี๋ยวนะ อุ้ย สามต้นพอกินบ่
เออ ให้มันขึ้น เอามังคุดสองต้นไหม เอามังคุดสองต้น
ที่พอ
มังคุดจากบ้านค่ะพี่ตาย
มังคุด 80 นะคะ
อ๋อ เท่ากัน เท่ากับมะพร้าว
ค่ะ เอาใส่กันก็ได้นะ ห้าต้นมันก็ 400 เอามะพร้าวสามแล้ว เอามังคุดสักสอง
มังคุดสองต้น
หรือจะเอาลองกองใส่ก็ได้นะ ข้างหลังลองกอง
โอ้ ปลูกทุกอย่าง ปลูกมาหนึ่งมานืดไม่ขึ้นจ้า
ปากแดงเป็นยาดิ
โอ้ย บ่กิน <laughs> ไม่อิง อันส้มโอค่ะ
ส้มโอค่ะ พิมพ์จันทร์
เนี่ยนี่
อันเนี้ย ทับทิม ทับทิมสยามติ
มะปราง
อันนี้มะปรางหวาน ต้นละ 50
มะปราง ส้มโอ ก็น่าจะต้นละเท่าๆ กันนั่นแหละ ไม่ 50 ก็ 80 มาได้นะคะ บ้านขอนแก่น อำเภอท่าลี่ ปลูกต้นไม้ คลิปปลูกต้นไม้
เบิ่งเงาะ
นี่ฟาร์มใหญ่มาก ต่ายพันไม้ ขึ้นเบอร์โทรด้วย
ผู้บ้านมันค่อยมาเผื่อ
ฝรั่งกิมจู
เงาะ
เงาะก็ต้องรดน้ำไหมหรือยังไง แล้วมันจะตายไหม
เพราะอันแถวนั้นมันซึมน้ำอยู่แล้ว
โรงเรียน
มีเอื้อยสาวอยู่พุ่น
ต้นละ 50 บาท
เออ
หูกระจง
กี่ต้น
ต้นละกี่บาท 50 เหรอ
70
เจ้าถามเราบอก หูกระจง 70 โอ้ย มะม่วง ต้นประมาณ 2 เมตรก็เป็นลูกแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล แยกไม่ออกว่าต้นอะไร เดี๋ยวรอดูตอนที่มันเป็นลูกก่อน ทั้งหมดเป็นราคาเท่าไหร่คะ
เอารถมาขึ้นที่ว่าไอ้
จ้ะ
ครับครับครับกองไว้กองไว้แล้วพวกขึ้นหรอก
ค่ะ ลูกกระจง2 140
หมูกระจง
นี่ไง
1คูณ50
ก็จะเป็นอย่างนี้
ลำไย
พูดอะ
ลำไยบวก
นี่ทั้งหมด740ปักหลักไว้ อุ้ยมองไม่เห็นเลยเส้นได้มันเล็ก แล้วโหหรอก ป๊าด ไถที่จะปลูก ต้นมะพร้าวมะม่วงนะคะ ไถแป๊บเดียวมาไม่ทันเลย อันนี้จากข้างหลังไปถึงถนนใหญ่นะคะ ตาไถเตียนมาก ข้างหลังมีสระน้ำด้วย มาไม่ทันถ่าย before โอ้โห เนื้อที่น่าจะประมาณ 3 ไร่ แกไม่ได้ยิน เรียกแล้ว นี่ก็อากาศเย็นสบายอยู่ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะขาม เย็นดี โอ้ย เมื่อย คือตอนแรกมันรกมาก รกเหมือนอย่างนี้เลย มาไม่ทัน ตาไถเสร็จก่อนค่ะ โล่งไปหมดเลย แป่นดีปันยังปะนะ นะ วิวสวยไหมคะทุกคน เราจะเดินมาฝั่งนี้ นี่คือที่เต็มๆ จากเสาไฟฟ้าตรงนู้น ไปถึง ตรงที่ตาไถอยู่ อันนี้ทางลง ตอนแรกมันก็ทึบแบบนี้ ตามาไถ โล่งเลย อันนี้มาปักหลัก ปลูกต้นกัลปพฤกษ์ค่ะ ตอนนี้เบี้ยอยู่ประมาณ 21 ต้น เพาะใส่ถุงไว้แล้วค่ะ แต่ว่าต้องย้ายที่ผิดโซน ต้องไปอยู่ข้างหลังนู่น นู่น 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 ตรงนู้นนู่น ไปถึงนู่นข้างโกดัง